มามีมามีควงควงควง กุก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  วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กัน เล่นแบบ Brookhaven หวังว่าให้คนเนี้ย มาเป็นคนไทยนะ คนไทย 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 ไทย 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 คนไทย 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 อ้าวเมื่อกี้ฉันกระโดดได้แล้วนี่ คนไทย ฮะ คนอะไรวะเนี่ย ไม่เขียนกันเลยเหรอ สวย ก็คนไทยนี่เย่ เราจะไปสร้างบ้านกันนะคะทุกคน ไปสร้างบ้านกันค่ะทุกคน ไปค่ะ บ้านหลังสามสี่ไม่เอานะคะ ลืมไปค่ะว่าจะเอาไปเบียไปบ้านใหม่นะคะ ไปค่ะ
ได้มาม่าไปไปมายิ่งแป๊บเดียว
อ้าวตอนนี้ทุกคนช้างทุกคนไปสนใจกินนะคะจะไม่ยกใครนะคะ เชิญค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ สร้างบ้านใหม่หลังใหม่เลยนะคะ ว้าว เฉียบตูดค่ะ ไปค่ะ บ้านใครวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยค่ะ จะขโมยก็ขโมยไปเลยค่ะ ไม่ว่าแล้วค่ะ จบค่ะฉันจะมารีวิวนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบ ไม่ใช่ยังไม่จบนะคะ วันนี้เราจะไปเล่นไออื่นไม่ใช่เล่นแบบ Brookhaven นะ ชา Brookhaven เนี่ยมันจังมากเลยนะคะแต่ฉันอีฉันอะเบื่อ Brookhaven แล้วค่ะฉันเล่นมาทุกวันเลยค่ะ ทุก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 วันวันนี้เราจะมาเล่นวาดฟอร์เรกันดีกว่านะคะทุกคนไปกันนะคะทุกคน ชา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  ฉันจะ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  แม่เออชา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  ชาชูชาชูชาชูชาชา อะไรอะอีโมจิ โจทย์อีโมจิง่าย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  ฉันเอาอีโมจิว้าย เจ็ดรอบนี้ฉันจะไม่ลงทุน อีโมจิ อะไรก็ไม่รู้อะ เขียนเลยนะ โอเคทุกคนอย่าไปสนคำว่าเขียนนะไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่าไปสนคำว่าเขียนนะทุกคน ไม่มีอะไรนะทุกคน ไม่มีอะไรนะทุกคน จะเป็นคนไทยเองนะจ๊ะ ช่องควงช่อง มาจิอะไรก็ไม่รู้คะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ช่วยควาย ว่าไปค่ะโอเคเลย โอเคค่ะทุกคน ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีโมจิวาดไม่ตรงโจทย์เขาบอกว่าอีโมจิอย่างเดียวไม่ใช่อื่นค่ะ โอเค สองดาว จะโกกะกะกะ ขอ5 ดาวไปให้ มันจะเอาขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ให้จ้า2 ดาวก็พอความไม่เจ๋ง ขอ5 ดาวโอเค What is that? ทำไมกูได้ กูไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะกูได้ที่สี่เลยเหรอ ฮะ กูทำอะไรพวกมึงอ่ะ กูไม่ลงสีก็น่าจะใช่นะ แต่กูลงสีไม่ทัน มันไม่เป็นนะจ๊ะตัวเยาว ตัวเฮียค่ะ ตัวเฮียค่ะตัวเฮียค่ะ เจอเฮียตัวเฮีย กูตัวเฮีย อะไรนะมาแมวตัวอะไร ปลาเลยนะปลาวานปลาวานปลาวาน ปลาวานน่ารักเหลือเกิน เหมือนน้องเขาจะชอบ วาดปลาวาฬไม่เป็นเด้อ วังจังจังจงจังจง ปลาวาฬมีครีบด้วยไหมอ่ะ ก็ ทุกคนเสร็จหรือยัง ได้ไหม ไม่สวย
โอ้ไม่ตัวนี้แต่ว่าไม่มีได้หรือเปล่า
เสร็จแล้ว
ไม่งานการคือ
What is it? What is it? เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เราเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราว่า ป้าว่าเสร็จแล้วนะคะ ว้าวทำไมมันแหลกขนาดนี้ครับ ทำไมมันแหลกขนาดนี้มันแหลกมากเลยนะคะ อันนี้แกตอบเดียวนะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะความจำเต็มค่ะไม่เอาค่ะจะเอาอีกจะถ่ายทั้งวันเลยค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ จะถ่ายทั้งวันเลยค่ะ อ้าว my god กูโคตรวิ่งเร็วเลยทุกคนบอกเลยนะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ จะกว่าจะกว่า จะกว่าจะกว่าจะกว่าวาดความเร็ววาดความเร็ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแบบว่าเบาเบาเบาเร็ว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  นะคะทุกคนนะคะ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  เหลือ12แล้วค่ะเดี๋ยว อีฉันจะไม่ให้รอแล้วค่ะอีฉันจะ โอเคค่ะทุกคนฉันจะรอแล้วค่ะ หมดแล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะไปกันค่ะไปดูกันค่ะ ไปกัน ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ ฉันค่ะฉันของฉันต้องได้ที่หนึ่งนะคะฉันว่าตัว เพื่อนค่ะ ว่าเพื่อ ปลาอะไรคะไม่รู้จักค่ะไม่ให้สักดาว ว่าไม่ต้องโจทย์ ไม่หนีมาหนีมาหนีมาหนี ว่าไม่ต้องโจทย์ค่ะไม่ให้สักว่า ไม่ให้มันเป็นเกย์ ไม่ ได้ สีดาว ไม่ว่าไอ้ยา ที่จะแก่ชชชชชชช ชชชชช มาต่อค่ะ วันนี้เราจะไม่ขยับนะคะเพราะเดี๋ยวมันค้างค่ะ ขอบคุณช้างค่ะโอ้ได้ไปเจอเพื่อนค่ะ ขออุ้ยใคร ไม่มีอะไรเลยค่ะ อะไร ลิง วาดบ่เป็นเลยอะลิง เป็นนะวาดไงดีเนี่ยลิง ลิง คน แบบนี้แบบนี้ ไม่เอา ใช่ทุกคนก็จะเดาออกนะคะ ว่าเราจะวาดยังไง แล้วก็จะวาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ คนน่ะเราจะวาดไม่ค่อยเก่งนะคะ คงจะเดาออกแล้วนะคะ เราวาดลิง
ห้ามเนาะอยู่เลยเนาะ อยู่ตอนที่บ้านเนี่ย ผมเล่นเมฆกันอะไรกันตอนนึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะลบจะลบจะลบตรงนี้
ตอนนึงมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกันกับ นั่นตรงนึงเดี๋ยวคุณเที่ยวคุณเที่ยว
มัน
เมฆได้ลงนี้นะ ได้ลงนี้อย่างนี้เนี่ย มันต้องอย่างนี้ แต่รถแดงมันเป็นมาเลยเหรอ ลงแน่ลงแน่ ไปดูได้เนี่ย มันนะ
กวาดโคตรนานเสร็จสักที โอ้ย โอ้ยทำไม
เนี่ยรายการนี้แต่
เพื่อนมันนะคะ โอ้โนโทโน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 
ไม่มีเดี๋ยว ผมเดี๋ยวมาการเรื่องนี้ ได้ได้นะเออได้วันนี้ก็เอา อะไร
เฮ้กูถูกไล่ตามอ่ะใครก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเป็น iPad ว่าเต้นนะ แต่ iPad เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกับ iPad ให้ดูนะแป๊บนึง จ้า ฮ่า สองคนเองเหรอ สองคนเองเหรอ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่